สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลายดอกไม้แบบน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากค่ะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็น่ารักนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตาเพชรเบอร์2นะคะ แบบนี้เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 43 เซนติเมตรหรือ 45 เซนติเมตรก็ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ฝึกทำใหม่ก็ตัด 45 เซนติเมตรก็ได้นะคะ อันนี้แอดจะตัดอยู่ที่ 43 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ แบบนี้ให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ ตรงนี้ 16 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วรีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านบน เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3นำริบบิ้นมาคล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นะคะนำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ แล้วดึงออกมากว้างๆนะคะ แบบนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ แล้วให้เพื่อนๆนะคะนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ค่ะ แล้วพับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ด้านล่างขึ้นมาค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือพับลงมานะคะ เส้นสั้นด้านบนนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะนำปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดตรงนี้เลย ช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ตรงนี้ค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาทำริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ตรงนี้เลย ทำริบบิ้นเส้นสั้นด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ ไม่ดึงแน่นมากนะคะ ดึงรวมไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ เส้นที่2เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้น1ครั้งค่ะ พับอีก1ครั้งนะคะ สอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่3นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้น1ครั้ง พับอีก1ครั้งค่ะ สอดตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่4เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่4ตรงนี้เราก็พับริบบิ้นนะคะ1ครั้งค่ะ แบบนี้พับอีก1ครั้งนะคะ สอดช่องตรงนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนฝึกทำใหม่ก็แนะนำให้ใช้ริบบิ้นเนื้อแข็งแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะมาเก็บนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะมาทำลักษณะนี้นะคะ เก็บริบบิ้นตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ตรงนี้ลงมาแบบนี้ค่ะ ทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแล้วสอดตรงนี้ค่ะ ใต้เส้นที่เราพับลงเมื่อกี้นะคะ ใต้เส้นที่2นะคะ แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆสอดยากนะคะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ ดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงตรงนี้ เส้นที่2นะคะ ถ้ากลีบตรงนี้เขาเด้งออกมา แล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ ดึงตรงนี้นิดนึง แล้วก็พับเส้นนี้ลงมานะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นแล้วสอดค่ะ ตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นลงมา แล้วก็ทำเส้นนี้นะคะ สอดนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง4เส้นค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ เส้นต่อไป เส้นสุดท้าย แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ สอดนะคะ แบบนี้เลย สอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะได้ด้านหลังประมาณนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา แล้วก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ทำกลีบเหมือนเมื่อกี้เลย พับริบบิ้นนะคะ 1ครั้งไปด้านหลังนะคะ พับอีก1ครั้งค่ะ แล้วสอดช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงกลีบนะคะ ประมาณนี้ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่2เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลัง1ครั้ง พับอีก1ครั้งค่ะ สอดตรงนี้เลย ทำเหมือนรอบแรกเลยนะคะ ทำเหมือนฐานล่างเลย แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ ต้องดึงแน่นมากนะคะ เราก็จะดึงประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลัง1ครั้ง พับอีก1ครั้งนะคะ สอดตรงนี้เลย ทำเหมือนกันเลยนะคะ มือเบานะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ดึงกลีบเขาให้เท่าๆกันค่ะ เส้นที่4เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลัง1ครั้ง พับอีก1ครั้งค่ะ สอดตรงนี้เลย แล้วก็ ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดูกลีบนะคะ ให้เท่าๆกันเลย จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะไม่ดึงแน่นมากนะคะ แบบนี้เราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นเราจะมาทำเกสรนะคะ ตรงนี้นะคะ ทำกลีบตรงนี้กันค่ะ แล้วก็จะจับริบบิ้นมาซ้อนกันค่ะ 4เส้นนะคะ เพื่อนๆจะทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งด้านขวามือ พับริบบิ้นลงมา มือซ้ายนะคะ ช่วยประคองนะคะ ช่วยหมุนนะคะ แบบนี้ เราก็ดันมุมตรงนี้ให้แน่นๆนิดนึงนะคะ เวลาเพื่อนๆหมุนเกสรจะได้ไม่เด้งนะคะ แบบนี้ ดึงตรงนี้นะคะ ให้ตึงๆนิดนึงค่ะ ตรงมุมตรงนี้นะคะ ดึงเส้นตรงนี้ค่ะ ดึงริบบิ้นนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ ประมาณ1รอบหรือ2รอบก็ได้นะคะ หมุน2รอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ กดนะคะ ดึงให้แน่นค่ะ ดึงริบบิ้นตรงนี้ให้แน่นนะคะ กดตรงนี้เบาๆนะคะ เวลาเราทำเกสรจะได้ไม่เด้งนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเราก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ เราจะหมุนประมาณ1รอบครึ่งหรือ2รอบนะคะ แบบนี้ให้เพื่อนๆจับให้ถนัดนะคะ แบบนี้เลย ปล่อยริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ออกมา ตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวนะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นนะคะ 1ครั้งค่ะ แบบนี้เลย พับปลายริบบิ้นชี้เข้ามาหาตัวเราแบบนี้นะคะ ริบบิ้นนะคะ เขาจะชี้ไปทางขวามือแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย สอดตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆสอดนะคะ ถ้าสอดยากใช้แหนบช่วยดึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนนะคะ ตรงนี้เขาจะยับนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจัดทีหลังนะคะ เราจะดึงไว้ประมาณนี้ค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เส้นที่2เราก็ปล่อยริบบิ้นออกมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ ตรงนี้ก็จับไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่1เลยนะคะ มุมนี้เลย สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสอดยากใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ระหว่างกลีบตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ ดึงเขาหลวมไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดทีหลังได้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ ปล่อยริบบิ้นออกมา แล้วก็พับนะคะ แบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่2เลยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ก็ค่อยๆดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ เราก็จะใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้นะคะ ดันตรงมุมนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงจัดกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็ดันตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้นะคะ ดันนิดนึงนะคะ กลีบเขาก็จะโค้งงอขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดันค่ะ แล้วก็ดันนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันทั้ง4เส้นนะคะ กดตรงนี้ลงแล้วก็ดึงค่ะ กดตรงนี้ลงแล้วก็ดึงนะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆก็ดึงตรงนี้นะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ ดึงจัดกลีบเขาให้เท่าๆกันค่ะ มันจะได้ประมาณนี้ ด้านหลังเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดแบบนี้ค่ะ ดึงนะคะ ไล่เพื่อนๆตัดด้านในนะคะ แบบนี้เลย เราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ตัดเส้นยาวด้านบนนะคะ ดึงนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ค่ะ พอเราตัดริบบิ้นส่วนเกินแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็จะได้ดอกไม้แบบน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้เลย ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ